弄啦，慢慢转去转来就可以弄啦。นี่
ทำยังไงทำยังไงเริ่มแรก
你弄慢慢转去转去，
ใช้อะไรใช้อะไร
用那个一个 application，它教你弄。ใช้เป็นรูบิกอันนี้นะครับ แล้วผมก็จะไปเอามาเลือกสีตรงนี้นะครับ ตอนนี้รูบิกก็เละแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาเลือกสีกันเลย หน้าแรกสีเหลือง สีขาว สีเหลือง สีเหลือง สีขาว สีเหลือง สีเขียวสองอัน สีเขียวสองอัน สีฟ้า สีแดง สีขาว สีแดง สีขาว สีฟ้า แล้วก็เหมือนเป๊ะนี่สีส้มข้างบนสามอัน ข้างล่างสีเขียวสองอัน สีขาวสองอัน สีแดงหนึ่งอัน สีฟ้าสอง สีฟ้าสอง สีแดงสี่ สีแดงสี่ สีส้ม สีส้ม สีขาว สีขาว สีฟ้า สีเขียว สีเขียว สีเหลือง สีเขียว สีเขียว สีฟ้า สีฟ้า สีขาว สีขาว แล้วก็ส้ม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  แดง เหลือง เหลือง ฟ้า ฟ้า ขาว หนึ่ง สอง สาม สี่ แดง แดง เขียว ขาว โอเคมันเสร็จแล้วได้ลบโอเคหน้าขาวสีเหลืองปึ๊บ
ข้างหลังให้ครับผมข้างหลังก่อน
เดี๋ยวข้างหลัง
ข้างหลัง
ตรงนี้หมุนตรงนี้เหรอ
ข้างหลังเออใช่ตามตรงเขาเป็นเมื่อกี้
ตรงนี้เหรอ ข้างล่าง
เออ
ข้างล่างมด
เย่
เย่
ตัวหลุดลงตัวหลุดลงเออ